อ้าวลูกหลานพระลูกหลาน ศรัทธาญาติโยมมีแต่ความสงบ วันนี้ศรัทธาญาติโยมทางไกลได้ส่งเสบียงมาร่วมสมทบถวายภัตตาหารพระสงฆ์ คุณหยกโตโยต้าโคราช คุณสิริวัล คุณสุภาวดีอึ้งรังสี ร้านถุงเงินถุงทองพร้อมครอบครัว คุณชนกฤตตี จิระรัตน์ สมทบถวายอาหารร่วมกับโรงครัววัดป่านาคำน้อยอีสานรถบ้าน จังหวัดอุดรธานี วันนี้มีอยู่ 4-5 รายการศรัทธาญาติโยมลูกหลานให้ได้บุญได้หลายทุกคู่ทุกคนลูกหลานนะ <coughs> วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันแรม 10 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสง พระในวัดของเรา 45 รูป ลงมาฉัน 37 งดฉัน 9 นาค 9 วันนี้เป็นวันที่ 20 วันศุกร์วันที่ 21 <coughs> วันพรุ่งนี้นะลูกหลานนะ วันที่ 21 ก็มีการบวชนาคบวชพระ บวชนาค 9 นาค บวชเป็นพระใหม่ บวชเพื่อจะจำพรรษาในพรรษานี้นะ <coughs> และให้พระให้นาค ทุกคนตั้งใจนะ ลูกหลานนะที่เป็นนาค ที่จะบวชในพระพุทธศาสนา การบวชเข้ามากับเป็นการเสียสละ อย่างใหญ่หลวงทีเดียว ถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับตัด ทางโลก เข้ามาสู่ทางธรรมะ ศึกษา ธรรมะ ศีลสมาธิปัญญา ตามแนวแถวของ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่จะให้เหมือนทางโลก มันไม่เหมือนนะ มันคนละอย่างกัน บางคนก็มาไม่ได้ศึกษามาก่อน ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษามาก่อน พอเข้ามาบวชแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเหตุไรเพราะ ไม่ได้ศึกษา แต่ผู้ที่ศึกษามาก่อน จุดมุ่งหมายจุด ประสงค์ของพระพุทธศาสนาจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า ท่านให้ทำยังไง ท่านให้ปฏิบัติตนอย่างไร เพราะว่าถ้าจะว่าไปเรื่องพุทธศาสนา ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาให้ถี่ถ้วนท่วนถี่ เหมือนกับลมลมแรงแรงลักษณะอย่างนั้นอะลมลมแรงแรง ไม่เป็นตัวตน ถ้าเราได้ศึกษาดูแล้ว ท่านรู้เป็นพื้นฐานมาแล้ว อันนั้นจะเข้าใจมันไม่ใช่ลมลมแรงแรงมันเป็นตัวตนจริง แต่มันมองไม่เห็นจับไม่ได้ด้วยทางด้านวัตถุ มันเป็นนามธรรม เพราะนั้นเรื่องการศึกษาศาสตร์นี้นะ เป็นศาสตร์พิเศษนะ วิทยาศาสตร์ นิติศาสตร์ เกษตรศาสตร์ อะไรว่าพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ ถ้าจะว่าไปจิตศาสตร์ ศึกษาเรื่องจิตใจ จิตใจคือแนวความคิด คิดยังไง คิดผิดคิดถูกคิดเป็นสัมมาทิฏฐิคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะเรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกมาจากจุดนี้ทั้งหมด ทั้งศาสตร์ต่างๆที่ไล่เรียงกันมาถึงในมหาวิทยาลัยจะมากมายขนาดไหนก็เถอะ มันออกมาจากจุดนี้จุดจิตศาสตร์เนี่ย คือจุดมโนศาสตร์เนี่ยออกมาจากจิตใจ ใจคิดซะก่อน พอใจคิดขึ้นมาแล้ว แต่บางคนก็ว่าสมอง สมองเราเป็นเครื่องใช้ สมองเราเป็นเครื่องมือ เป็น สมองเป็นเครื่องมือของใจ เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือของเราที่เราใช้งาน มนุษย์ใช้งาน จะใช้ความจำจะใช้ความคิดจะใช้บวกลบคูณหาร เราก็ใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมล่ะกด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 คอมพิวเตอร์ก็จะบอกขึ้นมา ทั้งมากมายทุกวันนี้ ทั้ง AI ทั้ง YouTube Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง อะไร มีมากมายทุกวันนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์ มันทำได้หลายๆแบบหลายๆอย่าง อันนี้สมองของเราก็ยิ่งซับซ้อนกว่านั้นอีกต่างหาก แต่ว่าของเหล่านั้นกับสมองเนี่ยเราเป็นคนคิด เป็นคนประดิษฐ์เป็นคนคิดขึ้นมาซะก่อน จึงทำเป็นด้านวัตถุขึ้นมา เพราะนั้นเรื่อง มโนคำนี้นะ พอคิดขึ้นมาคนนั้นคนนั้นคนนั้นคนนี้คิดขึ้นมาแล้วเป็นด้านวัตถุนะ จากนั้นเราก็ ใช้เครื่องมือเหล่านั้นมาทำให้เกิดประโยชน์บวกลบคูณหารอะไร ทำอะไรมากมายได้หลายอย่างใช้ประโยชน์ อันนี้ก็เหมือนกัน ในหลักของพุทธศาสนาท่านว่าไม่ได้ว่าสมองนะ ท่านว่าใจ คำว่าใจคำนี้เป็นตัวนามธรรมมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่มันมาใช้สมอง มาใช้สมอง พอตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้สมองให้สมองคิด ปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้นะ ใช้สมอง แต่ผลที่สุดพอสมองดับ ใจมันก็หมดเครื่องมือ ใจหมดเครื่องมือ มันก็อยู่เข้าไปหา แต่ถึงยังไงก็ตาม ถ้าว่าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ คิดทำนั้นคิดทำนี้ พูดด่านั้นด่านี้เบียดเบียนคนนั้นคนนี้ แต่ผลที่สุดใครเป็นคนรับผลของกรรมที่การกระทำ ที่คอมพิวเตอร์มันพูดไปทำไปนั้น ใครเป็นคนรับ ก็คนที่กด คนที่กด ใช้คอมพิวเตอร์นั่นแหละ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคนนั้นเป็นคนรับผิดชอบนะ คนนั้นเป็นคนรับผิดชอบ เขาจะปรับไหมใส่โทษเขาก็ปรับไหมใส่โทษคนนั้นล่ะ นี่ก็เหมือนกันนะ เวลา เราคิดเราทำเราพูดออกไปแล้วนะ สิ่งที่มันไม่ดี ใครเป็นคนรับผิดชอบกระจายคือมโน มโนตัวนั้นเป็นคนรับผิดชอบ รับผิดแล้วรับชอบด้วยถ้าพูดดีก็รับชอบไปถ้าพูดชั่วก็รับผิดไปนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ ในหลักของพุทธศาสนาท่านสอน การบวชเข้ามาเนี่ยท่านสอนเรื่องของใจเลย ท่านไม่ได้สอนไม่ให้ความสำคัญเรื่องของกายกายนั้นเป็นกายมันเป็นลูกน้อง ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ให้เข้าใจเนี่ยเป็นหัวหน้า ร่างกายเนี่ยเป็นลูกน้อง หลักของพุทธศาสนาเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของใจ เรื่องของมโน เรื่องของความคิดมากกว่า มโนปุพังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ คำว่าใจคำนี้ก็คือมโนนั่นแหละคือความคิดนั่นแหละ คือตัวที่มาใช้สมองนั่นแหละ สมองคือคอมพิวเตอร์อย่างที่ว่านั่นแหละ นี่แหละอันนี้ก็คือในหลักธรรม เมื่อเราบวชเข้ามาแล้ว เรามาศึกษาจุดนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษา ถึง6 ปี อยู่ในป่าดงพงไพ่ ในพระองค์ค้นคว้าศึกษาอยู่ตามลำพัง ถึง6 ปี จึงวันเดือน6 เพ็ญจึงเป็นสูตรสำเร็จนะ สูตรสำเร็จที่ได้สำเร็จ ในวิชาจิตศาสตร์มโนศาสตร์เนี่ย ในจิตในใจของพระพุทธองค์นะที่ได้ตรัสรู้จุดนั้นคือจุดอะไร ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นพระองค์ก็ไม่ได้ปิดบังลี้ลับนะ ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ลี้ลับนำเปิดคำนั้นออกมาเปิดเผย ให้พวกเราได้ศึกได้ฟังได้ศึกษาเลยทีนี้ ในวันนั้นอย่างตอนหัวค่ำพระอาทิตย์ยังไม่อัสดงไม่ตกดิน ยังมีแสงสว่างอยู่นะ พระองค์นั่งอยู่ตามลำพังอยู่ที่โคลนต้นโพพุทธคยานะ นายโสธิยะได้นำหญ้าคาไปเกี่ยวหญ้าคาทั้งวัน มาแล้วก็ เห็นท่านสิทธัตถะนั่งอยู่ตามลำพัง คงจะนั่งไม่สะดวกเพราะว่า รากโพต้นโพเก่า รากตะปุ่มตะป่ำมันรากลอยขึ้นมาบนดิน ท่านคงจะนั่งไม่สะดวก เขาก็เลย มอบหญ้าคาให้8 กำมือ พ่อมอบให้หญ้าคาให้8 กำมือพระองค์สิทธัตถะท่านก็ได้หญ้าคา8 กำมือนะ ทั้งสอง ข้างละ4 กำมือใช่ไหมนะพอเขาหาบมาใช่ไหม จากนั้นพระองค์ไปก็ไปคลี่คลายลงไป นั้นโคลนต้นโพทางทิศตะวันออกของต้นโพ แต่ร่มต้นโพนะทางทิศตะวันออก พอคลี่คลายเป็นอาสนะ เอาหญ้าคาประสานกันเป็นอาสนะ จากนั้นพระองค์ขึ้นไปนั่ง บนหญ้าคานั่นนะ หันพระพักไปทางทิศตะวันออกนะอันนี้พระองค์ก็พูดชัดเจนนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ว่าพุทธศาสนามาเป็นมาของพระเจ้าเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทเป็น ผู้ไม่มีตัวตนไม่ใช่นะ อันนี้สิทธัตถะเป็นเชื้อกษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ได้ออกทรงผนวดอายุ 29 ปี ไปบำเพ็ญอยู่ในป่าทั้ง 6 ปี นี่แหละอันนี้ก็คือพระพุทธองค์ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นกษัตริย์เป็นมนุษย์นะ เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละ เป็นมนุษย์อย่างพวกเราท่านทั้งหลายในพระพุทธเจ้านะ จากนั้นพระองค์หันนั่ง หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก จากนั้นทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้า จากนั้นพระองค์กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก อันนี้ทำไมพระองค์จึงไม่ทำแต่ทีแรก อันนี้พระองค์ได้บำเพ็ญได้หลายอย่างอดพระกยาหารทั้ง49วันบ้าง อดลมบ้างอะไรมากมายนะ แต่พระองค์ก็สำนึกได้ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็น สิทธัตถะตัวเป็นเล็กๆเป็นเด็กน้อย ไปแลกนาขวัญกับพระบิดาที่โคนต้นว่าที่พระบิดาลงไป ทำพิธีแลกนาขวัญ สนมกำนันทั้งหลายก็แห่แหนกันไปดู ปล่อยให้ท่านสิทธัตถะที่เป็นเด็ก หนุ่มเด็กน้อยนอนอยู่ตามลำพัง ท่านก็มองไปไม่เห็นใครท่านก็ ลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิ พอนั่งขัดสมาธิและกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก พระทัยของพระองค์เข้าสู่ความสงบนะเอาทำไมเป็นเด็กขนาดนั้น สิทธัตถะตัวเด็กขนาดนั้นทำไมจึงรู้จักวิธีนะ เป็นความสงสัยใช่ไหมล่ะ <laughs> มนุษย์ของเราพวกเราเนี่ยสงสัยไปเรื่อยละ เด็กขนาดนั้นทำไมจึงรู้จักวิธีนั่งสมาธิ เพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระองค์ใช้ ไม่ชาตินี้ไม่ใช่ชาติ เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวอดีตชาติของพระองค์ เกิดเป็นฤาษีสีไพร เคยบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญจิตตภาวนา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติได้ฌานสมาบัติเหาะเหินเดินฟ้าได้สมัยเป็นฤาษีชีไพร ได้ฌานโลกีนะ สมัยนั้นน่ะ อนุอุปนิสัยจุดนั้นน่ะมันยังติดภพติดชาติเพราะพระองค์มายาวนานทีเดียว แต่มาคราวนี้คล้ายๆว่าตัว ตัวอวิชชาและตัวกรรมตัวบาปตัวกรรม มาปิดบังพระองค์จึงได้บำเพ็ญ อะไรหลายอย่าง ที่ล้มลุกคลุกคลาน อดพระกยาหารบ้างอดนอนบ้างพออดลมบ้างอะไรบ้างมากมาย ใน6 ปีนั้นนะ แต่พอมาสุดท้ายก็สำนึกได้ว่า ตนนั้นกำลังเป็นหนทางฮะ ที่นั่งขัดสมาธิในวันนั้นมีความสุขจริงฮะ เพราะพระองค์เข้าพระทัยของพระองค์เข้าสู่ความสงบจนเกิดฌานยัตเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมา ที่โคลนต้นว่านะจนเกิดอภินิหารนะพูดง่ายๆจากนั้นก็ ข่าวนี้ก็นั่งขัดสมาธิก็ระลึกถึง สมัยเป็นสิทธัตถะนะ พระองค์จึงกำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีพระสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก จากนั้นพระทัยของพระองค์รวมสงบนิ่ง พอรวมสงบนิ่งลงไปแล้ว เกิดเป็นฌานเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมา เกิดความรู้พิเศษขึ้นมาแล้วพระองค์จึงระลึกชาติหนหลังได้แล้ว ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ นี่แหละหลักของพุทธศาสนาหรือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านว่าตายแล้วไม่สูญนะลูกหลานศรัทธาญาติอยู่ว่าตายแล้วเกิดเกิดแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เพราะว่าใจตรงนี้นะมโนตรงนี้นะร่างกายในร่างกายของเรามีสองนะใจกายกับใจใจกับกาย ถ้าว่าสมองกับใจว่าสมองกับกายกายกับสมองจะพูดอย่างนั้นก็ได้สุดแท้แต่นะแต่ในหลักของพุทธศาสนาท่านไม่ว่าสมองนะท่านว่าใจ มโน หรือนามธรรมก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ คือสรุปแล้วก็คือมีสองกายกับใจใจกับกาย แต่ให้ความสำคัญเรื่องของใจมากกว่าเรื่องของกายอย่างที่ว่านั่น แหละพระองค์นั่งขัดสมาธิ จากนั้นพระทัยของพระองค์ เข้าสู่ฌานคือความสงบระลึกชาติหนหลังได้ จะระลึกมองดูพระองค์ก่อน มาจากไหนไปยังไง พอถึงเที่ยงคืนกัน มองดูพวกเราท่านทั้งหลายมองดู สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์สาราสิงช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ตั้งตัวตรงสัตว์นรก มนุษย์มนาแต่ละคน มองมนุษย์มนาทำไม คนหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายทำไมไม่เหมือนกัน เพราะการใช้กรรมกรรมคือการกระทำ นี่แหละการกระทำจุดนี้นะพระพุทธองค์เน้นหนัก สิ่งที่มัน ถ้าทางใครทำกรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะตามสนองทำให้หูหนวกตาบอดบ้าใบ้เป็นคนบ้า เป็นคนใบ้เป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นคนยากจน เพราะอะไรเพราะกรรมชั่วที่ตนเองทำ มันมาตามให้ผล เหมือนกับเราเกิดมาแล้วขี้เกียจขี้ค้านอย่างนั้นนะขี้เกียจขี้ค้านไม่ทำการทำงานเผลอๆยังไปก่อเรื่องก่อราวอีกต่างหาก ไม่ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่ได้สร้างสงสร้างสรรค์ มีแต่หาเรื่องใส่ จากนั้นคนนั้นเป็นยังไงผลในสุดก็ถูกด่าถูกแช่งผลในสุดก็ถูกเขา ทุบถูก กีดกันออกไปไล่ออกไป ไปติดคุกไปติดตารางฮะเพราะอะไรเพราะ การกระทำของคนนั้น ในเป็นมนุษย์การ ทำสิ่งที่มันไม่ดีกรรมไม่ดีมันก็ต้องให้ผล อันนี้มันกรรมในอดีตอดีตชาตินะที่เราทำกรรม ชาติที่แล้วเนี่ยนะ มันยังไม่จบนะมันยังไม่ให้ผลในชาตินี้นะ เรียกว่า จุตูปปาตญาณการเกิดการตายของสรรพสัตว์ มัน เกิดขึ้นมาแล้วกันนะเพราะกรรมเก่า ตามสนองนะ ถ้าเราไม่ทำกรรมใหม่อีก กรรมใหม่ กรรมแต่มีแต่ทำกรรมเก่ากรรมเก่าตามสนอง กรรมใหม่ไม่มีกรรมที่มันชั่วไม่มี เพราะนั้นบางคนบางท่านนะบอก คนคนนี้เขาทำแต่กรรมดีมาตลอด เขาไม่ได้ทำสิ่งที่มันไม่ดีแต่ทำไมเขาจึงได้รับเคราะห์รับเข็ญ สิ่งที่มันไม่พึงปรารถนามาตลอดทำไม ก็เพราะว่า แต่ชาตินี้เขาไม่ได้ทำก็จริงอยู่ แต่ชาติที่แล้วเขาทำ เพราะเขาทำกรรมชาติที่แล้วมันตามสนอง มันตามให้ผลนะ พระพุทธองค์จึงบัญญัติเป็นคำที่ตรัสออกมาว่าสิ่งที่มันชั่ว อย่าคิดอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดเราทำลงไปแล้วกรรมชั่วสิ่งที่เรามันชั่วนั่นนะ มันจะตามให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อน เมื่อภายหลัง นี่แหละอันนี้ก็คือการที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรมจึงว่าจุตูปปาตญาณ ในหลักของพุทธศาสนาเวียนว่ายตายเกิด ทำกรรมดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่มันชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราทำลงไปแล้วพูดลงไปแล้วมันจะตามให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนนะ อันนี้ก็ขอเล่ากล่าวให้ พระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟังคือหลักของพุทธศาสนาที่เขามาศึกษาเขามาบวชในพุทธศาสนาต้องมาศึกษาในจุดนี้แหละ <coughs> มาศึกษาในหลักธรรมคำสอน การนั่งภาวนาเนี่ยคือศึกษาเรื่องของใจนั่นนะ นั่งกัดสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธ ให้แค่ว่าให้จิตใจอยู่กับตนเองไม่ให้ปรุงฟุ้งออกไปข้างนอก เมื่อจิตใจของลมไม่ปรุงไม่ฟุ้งออกไปข้างนอกจิตใจรวมสงบเป็นหนึ่ง พอรวมสงบเป็นหนึ่งเท่านั้นกายกับใจใจกับกาย ร่างกายเนี่ยเห็นได้ชัด ใจก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง คล้ายๆว่าจิตใจรวม กายเนี่ยก็คือกายใจก็คือใจเป็นคนละอันกัน ฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงสนั่นเรื่องเสร็จรถเสียงเราไม่ได้ยินทั้งนั้น เพราะใจของเราไม่มารับรู้ทางกาย คล้ายๆว่าจิตใจมันรวมสงบนิ่งอยู่ตามลำพัง รู้ได้จากนั้นกัน พอจากนั้นก็ถอนเข้ามาก็เข้าไปร่างกาย พอเข้าไปร่างกายก็รู้จักเหมือนปกติธรรมดา เนี่ยเพียงแค่นี้เราก็มั่นใจได้เลยว่า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของหลอกของเล่นไม่ใช่ของ โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเป็นของจริงจริงๆเพราะจิตใจเข้าสู่ความสงบและเห็นได้ชัด ร่างกายในแตกตายสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟแน่นอนตายเผาไฟทิ้งแน่นอนเอาไปเผาใส่หงทุยสุยไว้แน่นอน แต่ตัวนามธรรม ที่มันจิตใจสงบ ชัดเจนตัวนี้เราจะต้องไปเกิดในวัฏสงสาร ตัวนี้เราจะเป็นผู้รับกรรมผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้ นี่แหละมันเห็นได้ชัดในจิตภาวนานะลูกหลานนะเพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นที่ท่าน จะเป็นองค์ไหนก็ตาม ที่นั่นภาวนาจิตใจเข้าสู่จุดนี้แหละท่านบอกยืนหยัดยืนยันได้เลยว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ไม่มีองค์ไหนที่จะปฏิเสธนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนี่แหละเรื่องท่านเชื่อมั่น ในหลักธรรมคำสอนไม่ใช่ว่าเชื่อมั่น แบบ <laughs> เขามาถือมาแล้วก็ถือไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ ท่านปฏิบัติเอาจริงเอาจังเพราะนั้นพระลูกพระหลานก็เหมือนกันนะ พยายาม ดูจิตใจของตัวเองกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องคิดไปทางอื่น จะไม่ต้องปรุงฟุ้งไปทางอื่น เอาอยู่กับพุทโธเท่านั้นแหละ เอาดูสิมันจะเป็นยังไง ในเมื่อเรา จิตใจเข้าสู่ความสงบเราจะรู้ได้ด้วยตนเอง อันนี้ใครๆว่าเป็นพื้นฐานเป็นสมาธิเป็นพื้นฐาน สมถะเท่านั้นเองนะ ต่อไปก็เดินทางวิปัสสนาปัญญาแหละท่าน พิจารณาการกรองไตรตรองหาเหตุและผล จิตใจดวงนี้มาจากไหนมาเกิดแล้วเวียนว่ายตายเกิดไปทางไหนจากไปทางไหนอีกต่อไปภายภาคหน้า อันนี้เราก็พิจารณาถึงตัวใจตัวผู้รู้ละท่าน สรุปแล้วก็เมื่อพิจารณาเข้าไปพิจารณากาย ดูร่างกายสังขารร่างกายมันดีดินน้ำลมไฟ อีกสักวันหนึ่งต้องแตกสลาย ต้องแตกสลายต้องสู่ดินน้ำลมแต่ใจตรงนี้ มันมีกิเลสราคะบางโทสะบางโมหะกิเลสราคะก็คือความกำหนัด ให้ย้อมใจโทสะก็คือโมโหโกธา โมหะก็คือความหลงลุ่มหลงมัวเมาว่าตัวเองจะไม่ตาย จะอยู่ในฟ้าอยู่ในโลกในฟ้าดินฟ้าดินสลายจะอยู่นานเท่านั้นตายไม่เป็น มันไม่เป็นอย่างนั้นนะใจนะ อีกสักวันหนึ่งนะมันต้องแก่นะต้องเจ็บต้องตายนะ ต้องสู่สภาพนะ ในเมื่อเราเนี่ยแหละพิจารณากายพิจารณากายแล้วก็พิจารณาใจใจนะอย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะใจนะ ใจของเราเนี่ยเป็นยังไง ทำไม มันมีราคะมีโทสะมีโมหะมีโลภมีโกรธมีหลง ทำไม ดูใจพอดูใจก็ดูกาย แต่พอในสุดก็ถ้ามันเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะควรจะปล่อยวางนะควรจะวางอุเบกขานะ สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะใจนะ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเป็นอนัตตานะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะใจนะ นี่แหละมันเข้าไตรลักษณ์ผลในสุดก็ปล่อยวางที่ใจ สรุปแล้วก็คือการปฏิบัติธรรม สรุปแล้วไม่หนีจากใจและก็ไม่หนีจากกายกาย ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นว่าร่างกายเป็นหินลับปัญญา ให้ปัญญาคมกริบขึ้นมาเพราะ กายพิจารณากายเมื่อพิจารณากายเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยลงปล่อยวางลงที่ใจ นี่แหละจุดใหญ่ของการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้ารู้แจ้งเห็นจริงเห็นรู้แจ้งเห็นจริงที่ใจนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะท่านนะพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพร อายุวัฏโกธนาวัฏโก สิริวัฏโกยะสวัฏโก พลวัฏโก วันนาวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาปิวินัส ตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ ขังวุฒิจยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา